นี้เรามีเรื่องของวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่มาคุยกัน ชื่อว่าวัดตองกาย เป็นวัดขนาดเล็ก แต่เอ่อข้อมูลที่เราได้มานี่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลย ทั้งเรื่องประวัติความเป็นมา บทบาทต่อชุมชน แล้วก็ที่ตั้ง
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจเอ่อเรื่องราวเบื้องหลังความสำคัญของวัดนี้นะคะ ถึงจะดูเป็นวัดเล็กๆนะคะ แต่ว่ากลับเป็นเหมือนศูนย์รวมใจให้คนเยอะเลย ทั้งคนไทยคนต่างชาติ ก็น่าสนใจดีค่ะ
ครับ แล้วก็ที่ตั้งนี่อยู่ไม่ไกลแยกราชพฤกษ์หรือที่คนเชียงใหม่จะเรียกกันว่าแยกพืชสวนโลก
ใช่เลยค่ะ ตรงนั้นเลยก็ถือว่าอยู่ในย่านที่คึกคักเหมือนกันนะคะ
ครับผม ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากๆ จากข้อมูลเลยก็คือ เรื่องชื่อนี่แหละครับ ได้ยินมาว่าชื่อเดิมเขาไม่ใช่วัดตองกาย
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลบอกว่าชื่อเดิมคือวัดต้งล้อม
ต้งหลอม
ค่ะคำว่าต้งในภาษาเหนือก็คือทุ่งนา ส่วนล้อมก็คือล้อมรอบ ชื่อนี้มันก็จะแบบสะท้อนภาพสมัยก่อนที่แถวนั้นคงมีแต่ทุ่งนาล้อมวัดไว้เลย
อ๋อ เป็นชื่อที่แบบเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ทุ่งนากว้างๆล้อมวัดอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นวัดตองกายนี่ เอ่อ มันมีเรื่องราวมีที่มายังไงบ้างครับ เหมือนชื่อมันจะเฉพาะตัวมากขึ้น
มีค่ะ มีเรื่องเล่าอยู่เหมือนกัน คือคำว่าตองถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะหมายถึงต้นสัก
อ๋อ ต้นสัก
ค่ะ ส่วนคำว่ากายเนี่ย เป็นภาษาเหนือแปลว่าพาด หรือแบบวางพาดทับกัน
ตองกาย ต้นสักพาด
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือตำนานหรือเรื่องเล่าในพื้นที่เขาว่ากันว่า เคยมีต้นสักใหญ่มันล้มพาดอยู่แถวๆหน้าวัดนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดตองกายนี่แหละค่ะ
โหเข้าใจเลยครับ คือบันทึกเรื่องราวจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง ๆ ผูกกับธรรมชาติแถวนั้น แล้วก็ใช้ภาษาท้องถิ่นด้วย มันทำให้ชื่อดูมีเรื่องราวมีเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องชื่อก็น่าสนใจมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าบทบาทของวัดในปัจจุบันเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ในข้อมูลที่เรามีเขาก็บอกว่าถึงจะเป็นวัดเล็ก แต่สถาปัตยกรรมก็สวยงาม แล้วก็สำคัญมากๆ คือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนจริง
ชุมชนที่ว่านี่ก็น่าสนใจนะครับก็ข้อมูลบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยแต่มีชาวต่างชาติด้วย เอ๊ะอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้วัดเล็ก ๆ แบบนี้ดึงดูดคนได้หลากหลายขนาดนั้นครับ พอจะเห็นภาพจากข้อมูลบ้างไหม
ๆ อืม ข้อมูลก็ชี้ไปที่เรื่องทำเลที่ตั้งเหมือนกันนะคะ คือการที่วัดอยู่ใกล้แยกสำคัญอย่างแยกพืชสวนโลกเนี่ย มันทำให้การเดินทางไปวัดเอ่อค่อนข้างสะดวกมากๆเลย ไม่ว่าจะคนที่อยู่แถวนั้นหรือคนที่แค่ผ่านไปมา
ความสะดวกในการเดินทางนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญจริง ๆ ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่าอาจจะมีอย่างอื่นอีกไหม อย่างที่ข้อมูลบอกว่าสถาปัตยกรรมสวยงาม นี่อาจจะเกี่ยวด้วยไหมครับ
ก็เป็นไปได้นะคะ แม้ว่าข้อมูลที่เราได้มาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องสถาปัตยกรรมเยอะมากนัก แต่การที่ระบุว่าสวยงามก็น่าจะสื่อถึงบรรยากาศโดยรวมของวัดที่อาจจะสงบร่มรื่น คือเป็นที่พึ่งทางใจได้ดี ซึ่งความรู้สึกแบบนี้อ่ามันอาจจะดึงดูดผู้คนโดยไม่ได้จำกัดว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติให้เข้ามาที่วัด
ครับครับเข้าใจเลย เหมือนเป็นพื้นที่พักใจ พื้นที่สงบสงบท่ามกลางความวุ่นวายแถวนั้น
ใช่ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย เป็นโอเอซิสทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนฟังอยู่ตอนนี้แล้วสนใจอยากจะลองไปเยี่ยมชม ไปเห็นด้วยตาตัวเอง ข้อมูลที่เรามีนี้ช่วยเรื่องการเดินทางได้ไหมครับ
ช่วยได้แน่นอนค่ะ คือในข้อมูลเนี่ยเขามีระบุพิกัดที่ตั้งของวัดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นการจะเดินทางไปวัดตองกายเนี่ยก็ไม่ยากค่ะ ใช้ข้อมูลนี้ตามไปได้เลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ วัดตองกายถึงจะเล็ก แต่ก็มีเรื่องราวเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่ประวัติชื่อที่เปลี่ยนจากวัดโต้งล้อมที่เกี่ยวกับทุ่งนา มาเป็นวัดตองกายที่เกี่ยวกับต้นสัก ซึ่งมันสะท้อนทั้งสภาพแวดล้อม ภาษาถิ่น
ค่ะ แล้วก็บทบาทในปัจจุบันที่เป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชุมชนที่หลากหลายมากๆ ทั้งคนไทย คนต่างชาติ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากทำเลที่ตั้งที่เข้าถึงง่าย แล้วก็บรรยากาศที่น่าจะสงบสวยงาม อย่างที่ข้อมูลบอก จริงครับ การเปลี่ยนชื่อจากตองล้อมเป็นตองกายเนี่ยพอฟังแล้ว มันก็ทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่าเอ่อรอบๆตัวเราเนี่ยมันอาจจะมีสถานที่อีกเยอะแยะเลย ที่ชื่อของมันกำลังแบบบอกเล่าเรื่องราวในอดีตอยู่เงียบๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก อาจจะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตามเวลา หรือมีเหตุการณ์สำคัญ หรือเป็นตำนานท้องถิ่นที่บางทีเราอาจจะลืมๆกันไปแล้วเนาะ ลองกลับไปสังเกตชื่อสถานที่ต่างๆ ในชุมชนที่เราอยู่ดูก็ได้นะคะ บางทีอาจจะเจอประวัติศาสตร์เล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในชื่อเหล่านั้นก็ได้ค่ะ น่าสนใจดีนะคะ